ต่อไปจะเป็นหัวข้อคิหิปฏิบัติในหมวดปัญจกะคือหมวด5นะครับ หัวข้อที่1เรื่องของศีล5นะครับ ได้แก่ปาณาติปาตาเวรมณี 2. อทินนาทานาเวรมณี 3. กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี 4. มุสาวาทาเวรมณี 5. สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีนะครับ ศีล5นะครับเป็นเหตุให้อยู่ดีกินดีครับมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ให้เราจำ ความหมายเอาไว้นะครับว่าผลของการรักษาศีล5นะครับ เรามาดูนะครับ ศีล5นะครับ เมื่อแยกออกมาแล้วนะครับมีทั้งหมด8ข้อนะครับ8ข้อที่เป็นผลของการละเมิดนะครับ ศีลข้อที่1นะครับคือการไม่ฆ่าสัตว์นะครับ เมื่อเราฆ่าสัตว์แล้ว นะครับผลที่จะได้ก็คือจะทำให้เป็น คนมีอายุสั้นนะครับ 2. การลักทรัพย์นะครับ การไม่รักษาศีลข้อที่2จะส่งผลให้โภคทรัพย์ของตนนะครับจะชิบหาย 3. การประพฤติผิดในกามหรือทำชู้นะครับ จะอำนวยให้มีคู่เวรจองล้างจองผลาญมากนะครับ ในข้อที่4คือการไม่พูดเท็จนะครับได้ขยายออกมาอีกเป็น4ข้อย่อยนะครับก็คือ ข้อที่4นี้นะครับ เมื่อเราพูดเท็จ ก็จะทำให้เราถูกกล่าวตู่นะครับในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง การพูดส่อเสียด นะครับก็จะส่งผลให้แตกจากมิตร การพูดคำหยาบก็จะส่งผลให้ได้ฟังแต่เสียงที่ไม่ชื่นใจนะครับ การพูดเพ้อเจ้อก็จะส่งผลให้วาจาไม่เป็นที่เชื่อถือนะครับ ต่อไปศีลข้อที่5นะครับก็คือการเว้นจากการดื่มน้ำเมา เมื่อประพฤติล่วงละเมิดศีลแล้วนะครับ ก็จะอำนวยให้เป็นคนบ้านะครับ ข้อสอบเคยถามว่า ศีลที่คฤหัสถ์ควรรักษาเป็นนิจคือศีลอะไรหมายถึงศีลที่ประชาชนนะครับชาวพุทธควรรักษาอยู่สม่ำเสมอนะครับก็ได้แก่ศีล5นะครับ ได้แก่ศีล5มีอะไรบ้าง 1ก็คือเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป 2. เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นะครับเราอาจจะเลือกตอบในส่วนที่เป็น ความหมายนะครับเพียงเท่านี้ก็ได้นะครับ หัวข้อที่2ครับ มิจฉาวนิชชา5อย่างครับ มิจฉาวนิชชาคือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับ อุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนานะครับไม่ควรประกอบอาชีพนี้ได้แก่ 1. การค้าขายเครื่องประหาร 2. การค้าขายมนุษย์ 3. การค้าขายสัตว์สำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหาร 4. การค้าขายน้ำเมา 5. การค้าขายยาพิษนะครับ มิจฉาวนิชชาคือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับให้เรา จำ คำสำคัญไว้ก็คือเรื่องของการค้าขายนะครับให้นึกถึงมิจฉาวนิชชานะครับ ข้อสอบไปถามว่ามิจฉาวนิชชาคืออะไร ก็คือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับ การค้าขายเด็ก จัดเป็นมิจฉาวนิชชาข้อใด ดูทีละข้อนะครับ การค้าขายเด็ก จัดเข้าในการค้าขายมนุษย์นะครับ ต่อไปการค้าขายยาเสพติด จัดเป็นมิจฉาวนิชชาข้อใดครับ การค้าขายยาเสพติด จัดเข้าในค้าขายน้ำเมา และการค้าขายเบ็ดตกปลานะครับให้คนซื้อเอาไปตกปลาเนี่ยจัดเป็นมิจฉาวนิชชาข้อใด การค้าขายเบ็ดตกปลาจัดเข้าในการค้าขายเครื่องประหารนะครับ ข้อต่อมาถามว่าอุบาสกอุบาสิกาได้แก่บุคคลเช่นไร คำตอบนะครับ ได้แก่คฤหัสถ์ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะนะครับก็คือได้รับไตรสรณคมนะครับขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว การค้าขายที่ห้ามอุบาสกอุบาสิกาประกอบคืออะไรบ้าง ก็คือ 1. ค้าขายเครื่องประหาร 2. ค้าขายมนุษย์ 3. ค้าขายสัตว์สำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหาร 4. ค้าขายน้ำเมาและ 5. ค้าขายยาพิษนะครับ ข้อต่อมาครับถามว่าการค้าขายสุราครับเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ให้ความเห็นไว้ว่าอย่างไรนะครับ ดูลักษณะคำถามแบบนี้นะครับ จะมีคำสำคัญก็คือการค้าขายนะครับ ในทางพระพุทธศาสนา นะครับจัดเป็นมิจฉาวนิชชานะครับจำไปตอบเลยนะครับ การค้าขายไม่ชอบธรรมเป็นข้อห้ามอุบาสก นะครับรวมถึงอุบาสิกาไม่ควรประกอบอาชีพเหล่านี้นะครับ หัวข้อที่3ครับสมบัติของอุบาสก5อย่างนะครับทั้งชายและหญิง นะครับรวมทั้งชายและหญิงด้วยได้แก่1มีคุณสมบัติคือต้องประกอบด้วยศรัทธา 2มีศีลบริสุทธิ์ 3ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อเรื่องของกรรมแต่ไม่เชื่อเรื่อง มงคลนะครับ 4ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา 5บำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนานะครับ อุบาสกธรรมนะครับ คือคุณสมบัติประจำตัวของคฤหัสถ์ ผู้นับถือพระพุทธศาสนา นะครับเราจะต้องดูคำสำคัญไว้นะครับว่าคุณสมบัติประจำตัว ของคฤหัสถ์นะครับจะต้องมีสมบัติอุบาสก5อย่างนี้นะครับ มาดูนะครับ อุบาสกอุบาสิกาควรตั้งอยู่ในคุณสมบัติอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเราจะต้องนึกถึงให้ได้นะครับว่าคุณสมบัติหรือสมบัติเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันนะครับว่าจะกล่าวถึงคุณลักษณะนะครับของอุบาสกอุบาสิกานะครับว่าจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติอย่างนี้นะครับ5อย่างนี้จึงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีนะครับ คือประกอบด้วยศรัทธา 2มีศีลบริสุทธิ์ 3ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อมงคล 4ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา 5บำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนานะครับ